Uno, dos.
ขายคนละหลาย
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ นำเพื่อนมา ดูวิธีการทำน้ำยาล้างจานณศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนตำบลคูซอดณบ้านเลขที่ 52 หมู่ 7 ตำบลคูซอดอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ และผมจะ นำพาเพื่อนมาชมการทำน้ำยาล้างจานจากสมุนไพรครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ การทำน้ำยาล้างจาน มีวิธีการทำอย่างไรครับ
การ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ คือชื่อสุมิตรศรีสุลักษณ์นะครับ ก็เป็น วิทยากร ฝึกอาชีพในกลุ่มนะครับ ก็ขั้นตอนการทำน้ำยาล้างจานนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมี อันนี้ก่อนเลย ตัวนี้เขาเรียกว่าตัว N70 เป็นตัวทำให้เกิดฟอง นะครับทำให้เกิดฟอง ส่วนตัวนี้ ผงข้น หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเกลือ แต่เป็นเกลือที่เขาเอาไปสตุเอาความเค็มออก จะเหลือความเค็มไม่มากนะครับ ตัวนี้จะทำให้ เวลาเราเอากลีเซอรีนไม่ใช่เอา N70 เนี่ยผสมกับพวกน้ำสมุนไพรที่เราทำเนี่ยจะให้เกิดความข้นขึ้นคือจะหนืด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 ขึ้นเหมือนน้ำยาล้างจานทั่วไปที่เวลาเราเทนะครับ มันจะหนืดจะเหนียว นะครับส่วนสมุนไพรที่เราใช้ก็จะเป็นพวก มะกรูดมะนาว พวกนี้ที่มีรสเปรี้ยวจะมาทำมะเฟือง ใช่สมุนไพรที่มีรสเปรี้ยวความจะขจัดคราบดีๆแล้วก็สีที่เราใช้คือเป็นสีของขมิ้น คือจะใช้สีธรรมชาติเราจะไม่ใช้สีพวกเคมี
ครับและขอถาม
ใช่ไหม
ถามกันต่อเลยครับ
เอากระทำทาที่สารกันเสียลงไปกันเลยเอาใส่สารกันเสีย ตัวนี้คือสารเสีย นี่ก็ห้องทิ้งภาพก็ได้ เริ่ม หนักมือไหม
เริ่มแล้ว
เริ่มไหม ยกขึ้นเลย เขี่ยขึ้นมาดู นี่แหละพอดี
ดีใช่ไหมครับ
พอดีละ ครบสูตรน้ำสมุนไพรบวกน้ำเปล่า อันนี้คือเรา ตักน้ำเปล่ามาเผื่อเพราะว่าเราตวงในตัวนี้แล้วเรามีกระบอกตวง1 ลิตร 1 ลิตร ครับ ผม ก็ทีนี้ก็พักทิ้งไว้ อย่างที่บอกแล้วก็แยกตั้งทิ้งไว้ฝาปิดประมาณ1
ประมาณ 1 วัน
วัน 1 คืนเสร็จแล้วก็เอามากรอก
เมื่อทำเสร็จแล้วเราพักไว้1 วัน แล้วมากรอกเป็นขวดใส่ขวด นี่ มันจะมีสีแบบนี้นี่ นี่แหละ เป็นน้ำยาล้างจานที่พร้อมที่จะใช้ นี่
บางที่เขาชอบถ้าเราชอบสีอย่างอื่นก็สีผสมอาหารมาใส่ ชอบสีแดงสีเขียวสีฟ้า สีผสมอาหารมาใส่
ขวดสวย
ให้มันสวยงาม
ๆสวยงาม
ขั้นตอนก็มีเท่านี้
หัวเชื้อนำมาจากไหนครับ
หัวเชื้อนำมาจากไหนหมายถึงว่าเราไปหาซื้อที่ไหนใช่ไหม
ครับ
ถ้าส่วนมากก็จะมีที่ธกส.เขาจะสนับสนุนเรื่องการทำผลิตภัณฑ์ชุมชนธกส.ทั่วประเทศ แล้วก็ร้านพวกเคมีภัณฑ์พวกศึกษาภัณฑ์พวกนี้จะมี แต่ราคามันจะสูงหน่อย
ผมพูดถึง
เราต้องไปหาที่ถูกๆที่เขาส่งเสริมเช่น เครือข่ายพวกกสิกรรมธรรมชาติ ถ้าเป็นบ้านเราก็ที่ ศรีษะอโศก
ศีรษะอโศก
ที่กันทะลักจะถูกราคามันจะถูกกว่า
มันจะแซง
เพราะว่าถ้าในท้องตลาดเขาจะขายกันอยู่90 บาท
ต่อกิโล
ต่อกิโล
ครับ
แต่ถ้าเราไปที่ถูกจะอยู่ประมาณ 75-80 บาท มันจะทำให้เราลดต้นทุน
กัน
ในการผลิตได้แล้วก็เราจะขายได้ราคาถูก
แล้วก็ถ้าใส่ภาชนะแล้ว ขายขวดละกี่บาทครับ
ขวดละกี่บาท ก็แล้วแต่เราจะกำหนดถ้าเป็นทางกลุ่ม ขอดูขวดเล็กหน่อย
เอาขวดเล็ก
ถ้าเป็นทางกลุ่มขวดเล็กประมาณ
เอามากรอก
220 ซีซี ตัวเนี้ย220 ซีซีกรอกใส่ประมาณนี้
เอามาเบิ้งมันสิกรอกให้เบิ้ง
ทางกลุ่มเราขาย10 บาท
กลุ่ม
ตอกให้มันดูหน่อย
ขวดละ10 บาท
10 บาท
ขวดนี้ 20บาท
เพราะว่าตามท้องตลาดนี่จะอยู่แค่160
ครับ
160เขาขาย12 บาท เพราะว่า ค่า
ภาชนะ
ภาชนะเขาค่าแพ็กเกจเขา
เขาเอามากรอกให้ดู
แค่ 160แต่ของเรานี้220อ่ะเดี๋ยวกรอก แต่ถ้าในท้องตลาดมันจะขวดใหญ่ก็จริงแต่มันแค่ประมาณ160 มิลลิลิตร เขาจะขาย12 บาท
ครับ
ครับ
ต้นทุนการผลิตสูงไหมครับ
ต้นทุนการผลิต ก็อยู่ที่ว่าเราหาพวก ตัว N70 เนี่ยได้ราคาเท่าไหร่ สมุนไพรเราหาได้ตาม
แต่
พื้นบ้านเรา
ครับ
ท้องถิ่นนะ
เยอะแยะ
สมุนไพรเราหาได้ตามพื้นบ้านก็จะตก ต้นทุนก็ N70 80 บาทเกลือ10 บาท
ขวด
เป็น
90
ขวด
90
3 บาท
ขวดจะตกใบละ3 บาท โลนึงนี่จะได้ประมาณ50
50 ขวด
ขวด 50 ขวด 50 ขวดเพราะฉะนั้นต้นทุนก็ประมาณตีสัก เบ็ดเสร็จถ้าคิดค่าสมุนไพรครั้งนี้โดยประมาณ150 บาท
150
ถึง200ประมาณนี้ แต่เรา50 ขวดได้เท่าไหร่500 ละ10
500
บาท
50คูณ10 อ่ะเป็น10ก็ได้500
10 500ต้นทุนก็ประมาณ200
ต้นทุน200ไม่ถึง200ด้วยซ้ำก็150
ตีไประเบิด 200
ตี200 รวมค่าแรง
ค่าแรง200ค่าแรง
เราต้องคิดค่าแรงเข้าไปด้วย
ได้กำไร300 บาท ต่อกิโล
อันนี้คือเราหาอย่างถูกแล้ว
ผู้ใดมีบักหูดนี่
แต่ถ้าบางคนไปซื้อมาเป็นชุด
ซื้อไปใส่แน่นี่
ก็จะ
นี่ตัวนี้ฟิวเซียมมันสิหลุดลูก
มีเกล็ดมะนาว
นี่สบู่
มีเกล็ดมะนาวมีสารกันเสียมีสี
ทาน
มีอะไรให้หมดเลยชุดหนึ่งตกประมาณ 180 บาท
ทานนี่มันจะเป็นเม็ดคือเม็ด
ทาน
และขอถามหน่อยนะครับที่
ทรายหน่อยๆนะเวลาเราไปเผา
ได้
สบู่
ไหม้
ทำนี้ศึกษา
ทาน
พวกฟิวเซี
มาจากที่ไหนครับ
ใส่พวกผิวเสีย
ยมนี่มันสิหลุดออก
ก็ไปตามศูนย์เรียนรู้
นพวก
ถ่านไม้ไผ่แต่ว่า
ศูนย์เรียนรู้
ศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกสิกรรมธรรมชาติ
ไม้ไผ่ต้องได้จักปีได้บ่แม่นเราสิไปเผา
ครับ
อันนี้เรียนมาจาก
มันก็ได้เฮ็ดเอานั่นต้องถามครูเพิ่น
จังหวัดชลบุรี
เดี๋ยวครับอาจารย์ครับเดี๋ยว
ถ่านไม้ไผ่ต้อง
และสุดท้ายนี้กลุ่มผมและเพื่อนๆขอขอบคุณ คณะวิธีกรด้วยครับ
จ้า
จ้า
ขอบคุณครับ ครับ
ขอให้ลูกหลานจงประสบความสำเร็จ
ครับ
ทุกๆคนนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณจริงๆครับ
จ้า ก็ขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณอาจารย์วิทยากร
คุณอาจารย์ด้วยครับ
ครับ จบ
จบไป